ฝนก็ชุบมาก นะครับดูมัน ใบแตกออกอย่างมากครับ มันสำปะหลัง วันที่15นี้ครบ2 เดือน ครับเนี่ย ดูใบมันกับมือผมนะครับ กำลังพุ่งครับมันสำปะหลัง เดี๋ยวจะให้ดูรากมันนะครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ นี่นะครับดูต้นเขา นี่ครับ รากจะออกมาตาม ร่องมันอย่างนี้นะครับ นี่ ต้นก็ไม่ถึงกับ ใหญ่เท่าไหร่ ประมาณเอวผมนะครับนี่ ตรงไหนที่มัน สมบูรณ์นะครับเพราะโดนแล้งไป ครับ ครับนี่ครับ